สวัสดีคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องรถอยากกันด้วยนะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมโปรทาง RICHMAN SHOP นะครับตอนนี้ก็มี 3 แพ็กเกจครับมี Bronze Silver Gold ให้เลือกเลย หรือว่าบริการผ่อนทางเว็บไซต์ทาง RICHMAN SHOP นะครับถ้าเกิดอยากผ่อนก็ผ่อนได้ทางเว็บไซต์ของทาง RICHMAN SHOP เลยนะครับหรือว่าเติมปกติก็เติมผ่าน LINE ได้นะครับทาง @RICHMANShop เลยผมก็มีหลายโปรให้เลือกด้วยนะครับผมก็อย่าลืมไปเติมทาง RICHMAN SHOP กันได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวช่วงนี้ผมจะทำคอนเทนต์อยู่2คอนเทนต์นะครับก็คือการสุ่มทีม 1 แล้วก็การเล่น Solo Squad ใน Rank 8 Master นะครับหรือว่า Rank 8 นะครับผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้ผมอยู่ในช่วงไหนแต่อยู่ในช่วง 8 ก็คือเกือบจะเป็น rank สุดท้ายของเกมนี้นะครับก็ถ้าเกิดใครชอบหรือว่าไม่ชอบก็คอมเมนต์กันได้นะครับทุกคนอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่านะ โอเคได้คูณ 4 มา
เพื่อนเพื่อนตรงผมมีตัว
Watch out!
ตรงไหนครับกด mark นะครับอามิสแฮนนะตรงนั้นเหรอครับ
บ้านไหนครับบ้านไหนครับ บนบ้านเลย บ้านฟ้าแน่
ขอหน่อยนะ เจ็บมากนะครับผม
เจ็บเหรอตัวเดียวใช่ไหม
เจ็บมากครับใช่ใช่หนึ่งตัว
ล็อกกันหน่อยล็อกกันหน่อย ไป
ข้างบนล็อกหนึ่งครับสองตัวนะเพื่อน
สองตัวสองตัวน็อกหนึ่ง โอ้ยเพื่อน เจ็บเจ็บ
น็อกครับน็อกครับ
โอเคสองตัวสองตัวบ้านนี้สองตัวเพื่อน
กำลังวิ่งไปช่วยครับ ข้างบนน็อกหนึ่งมันน็อกสามนะครับ
ในบ้านน็อกหนึ่ง เพื่อนน่าจะอยู่ใน
อยู่ตรงไหนครับเนี่ยไม่
ยา
ผมชุบเพื่อนก่อนมันน่าจะอยู่ข้างบนอีกตัวนึงครับ
เห็นเลย
ไม่มียา ใช่
ระวังด้วยนะ
I got supplies.
น่าจะมีตัวนึง
น่าจะคลานหนีไปครับ
ไหวแท้
นั่นปะใช่ครับ
ตรงนั้นเหรอ
น็อกหนึ่งครับระวังเพื่อนเขาอีกคนหนึ่งนะ เดี๋ยวเราไปหารถเลยไปครับเพื่อนไป หาคนยิงกันดีกว่าระวังโซนหน้าครับ
มีรถมา
ตรงไหนครับ
Watch out!
ช่องไหนช่อง
ตรงนั้นแหละครับ
Watch out!
ขวาครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตายเหี้ย
อันนี้บอทครับ
นี่ไง อยู่บนบ้าน
บอกคำไม่ยิงดูจ้ะ กี่ตัวเพื่อน
โอเคสองตัวนะระวังนะ
น็อกหนึ่งครับ
น็อกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอยู่บ้านสองชั้น ไปหาเบอร์หนึ่งละ
เบอร์หนึ่งครับ
Watch out!
สองตัวสองตัวสองตัว
น็อก
เหลือตัวหนึ่ง
อยู่ไหนครับ
นี่มัน
อยู่ตรงหลังกำแพง
Marked a location.
มาชุบกันชุบกัน
แป๊บนึงนะ ข้างหลังกำแพงใกล้ๆผมไหม
ตรง
บนบ้านละเพื่อนบนบ้านละ
โอเค
บ้านนี้
Watch out!
ผมยิงน็อกไปตัวหนึ่งน่าจะดึงกันแล้วล่ะ มีเน็ตเหรอ
บอทตัวนึง โอ้โหบอทถามจริง
อันนี้บอท
สองตัวอยู่บนบ้าน
เพื่อน แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมช่วย ประมาณไหน
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
แป๊บนึง
นี่
ได้เกาะละ
Watch out! Watch out!
ได้เกาะละไปละเดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปรวม
มาเลยครับมาเลย
มันจะน็อกแล้วครับ
สองตัว
น็อกหนึ่งครับ
โอเค
ขึ้นเลยไหม
ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วครับ
อุ้ยข้างบ้านเลย โอ้โหเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บ
Marked a location.
เจ็บแล้วนะ โอ้ย ประเด็นมันไม่มียา
ผมชุบเพื่อนอยู่นะ
เฮ้ย
เด่นไม่มียาด้วย ศพมันมีไหม
น็อกครับ โอเคครับเพื่อน
ยาหน่อย
ได้เลยครับเก็บเลยครับ อีกตัวหนึ่งผมยังไม่ได้ซ้ำนะครับเขาน่าจะ
ยา ผมว่านี่แอบไปดึงมั้ย น่าจะแอบไปชุบเพื่อนมั้ง
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
ขอยาหน่อยขอยาหน่อย ไม่เอาละไม่เอาแล้วครับ
ได้ครับผม เสียงรถใครวะด้านหลัง
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาต่อ
เจ็บเจ็บเจ็บตัวนี้เจ็บ ยิงรถทิ้งครับ สวยครับ
โอ้ย
มันยังมีอีกตัวนะ
ตัวไหนตัวเดียวอ๋อ
อยู่ด้านขวาครับ
Attack the mark.
ไม่ทันตายละ
สวยนะครับ เบอร์หนึ่งเติมเกมไปกี่บาทครับเนี่ย
โอ้เยอะครับผมมาเล่นตามแฟนผมอะ
โหเล่นตามแฟนคือ
พอผมเล่นปุ๊บเขาใช่เฮ้ยน้ำมันหมด
เบอร์ เบอร์หนึ่งกำลังจะบอกว่าตังค์เหลือเล่นตามแฟนก็เลยเติมขำๆเหรอครับ
ไม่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  ไม่ใช่ครับ
อ๋อตกใจ
ผมเล่นตามแฟนไงตอนแรกแฟนเล่นเกมนี้
อ๋อครับผม
แต่พอผมเล่นปุ๊บเขาก็เลิกเลย
อ้าวห
แต่น้ำมันผมหมดไปแล้ว
มายถึงว่าเลิกเล่นเกม
แต่ ใช่เลยเล่นเกมนี้
อ๋อครับโอเค
<laughs>
ข้างหน้ามีนะครับ
เฮ้ยข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคน
แต่ผมไม่มีรถนะ
ไม่เป็นไรครับผมมีค่อยมาเอารถกับผมครับ ตัวหนึ่งอยู่หลังนั้นครับ
หมดยังเพื่อน
เหลืออีกตัวนะครับ อีกตัวนะครับ อยู่หลังเขาเรียกว่าที่ซื้อของช้อปปิ้ง online market ฮัลโหลเพื่อน
เฮ้ย
อุ้ยหลังเข้า
หลังเฮ้ยเอ้า
โอ้โห
เบอร์หนึ่งไปชุบเลยครับ
โอ้โดนระเบิด
Don't give up. Your teammates can still recall you.
ไปหนึ่งผม อะ น้องระเบิดตัวหนึ่งผมอะ
สวยครับผมเบอร์หนึ่ง
I'm recalling a teammate.
โดนหลังเข้าเรียบร้อยเลย
ในโกดังมีสกานะในโกดังมีสกา
Thanks.
โอเคครับผมโอ้โหเรียบร้อยแล้วครับโดนหลังเข้า
โอเค
โอเค
ไปต่อเราอะ
งั้นเดี๋ยวผมไปฟาร์มในนี้ก่อน Hospital ออกเสียงให้ถูกด้วยนะเพื่อน Hospital
เติมน้ำมันเนี่ยกินน้ำมัน
ซอง เล่นปืน ต้องรอดูวงอะ
เฮ้ย
วงมันจะเป็นไง
โอ้โหเก็บเสียงอีกแล้ว มาแล้วเนี่ย
มันเขาออกไปครับ
หน้าเนินนะ
ผมว่าเนินนะ
น็อกหนึ่งครับ
ไหนเนาะครับ
เจ็บมากครับ เลือดเหลือประมาณหนึ่งได้มั้ง
เขาดึงกันอยู่หลังต้นไม้ไกลๆนู่น
ดึงกันแล้วเหรอ
Marked a location. Marked a location.
เม็ดเดียวได้มั้งครับขาด
คนคนคนใส่ผงและชงเลย
ผมว่าได้นะ
นี่เบียมจะมาปะ
ผมมาดักมนเนี่ย
จะไปทันปะอาจารย์
อะไรนะ
หลังอะแบบ
ทันไหมเนี่ยจะไปทันปะ
ทาน
ตัวเดียวปะ
เพื่อนตัวเก็บเสียง
เพื่อนมียาป่ะ เอาเน็ตมา
มีอะไรมีอะไร
แป๊บนึงนะผมต้องออกก่อนนะ
ผมต้องดูหลังวะเนี่ย
ดูไว้ดู แป๊บนึงนะ เบอร์หนึ่ง
โอ้โหหน้าผมนิดเดียวเอง
เพื่อน โทษเลยวะ
โทษเลยครับโทษเลย
ไม่ผมมาพลาดเอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันนอนอยู่ ตรงข้างๆศพเพื่อนมันนะทางซ้าย หน้าจานนะจะขึ้นมาตรงหิน
เบอร์สองเห็นป่ะครับ ดูโซนนี้โดน
ไม่เห็นไม่เห็น
ดูโซนนี้หน่อย
คนใส่ผงและชงเลย
ข้างหน้าผมมีตัวนึง ตายครับ
อยู่ล่างเนินเนี่ย
นี่เหรอ
ข้างล่าง
บ้านระเบียงอาจารย์บ้านระเบียงข้างหน้าอาจารย์
Watch out!
เต็มที่เลยครับ
โอเคครับ เราได้เปรียบไหมแล้วด้านขวามีคนไหมครับ
ขวามีมันเข่าว่ามันดึงกันอยู่บักกี้ตอนนั้นนะครับแต่ไม่รู้ดึงได้ป่ะนะ
เฮ้ยชิดละชิดละชิดละชิดผมละ
ชิดตรงไหน
คนใส่ผงและชง
มาร์ค
Watch out!
เลย
เนี่ย
ใกล้ๆเลยเหรอ
โอ้ยเน็ตละเฮ้ยชิดละมาแล้ว ข้างล่างผมเลย
โอเค
คอน โอ้ยมียาด้วยนะ
ผมรอเขาพลาดนะ
ชิดตึกละชิดตึกผมเลย โอ้โห หน้าก็มี
ตรงไหน
ข้างหลังมันจะมีวะเนี่ย ไงว่าละข้างหลังกู
เหมือนข้างหลังมี
ข้างหลังมี
ตัวนะใช่
หายละ
นิ่งๆไว้นิ่งๆไว้ เขาอยู่ชั้นไหนพอจะเห็นไหม
โอ้ย ดูดาฟ้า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 
Watch out! Watch out!
ฟ้าหน้าผมเลย
อืม
ตัวเดียวนะ ดูดา ฟ้าใช่
Watch out!
ใจเย็นไว้นะ
กระโดดมันจะขึ้นหลังคาว่ะ
ผมไม่ชอบเสียงรถระเบิดเลย เพื่อนมาเล่นโซนนี้หน่อยมะต้องดูบนให้ผม
คนใส่ผงและชงเลย
มาเรามาเล่นโซนเชิงโซนด้วยกันดีกว่าเพื่อน
เฮ้ย
เพื่อนเขาเริ่มมาแล้วนะ
มาแล้ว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  โอ้เพียบเลย ผมต้องโดดลงวะเนี่ย
ไม่รอได้ เข้าบ้านปะ เข้าไปละ
เข้าชิดละชิดผมละ
โอเคเพื่อนเล่นตรงนั้นไว้ผมครบได้อยู่ ถ้ามันมาบอกผมนะเดี๋ยวผมช่วยยิง วงไม่น่าจะอยู่บ้านนะ
ไป มันอยู่ตึก
Watch out!
ข้างนี่ตัวนึง ไฟเยอะจังเหี้ย
ถ้ามันชิดบอกนะ
มันขึ้นมาแล้วขึ้นตึก
โอเควงอยู่นอก
ไฟเยอะไฟ ระเบิดชิบหาย เย้ยระเบิด
สวยแล้วเพื่อน
เลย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  ลงมาข้างล่างก็เจอ
ต้องสโมกหลอกว่ะ
อาจารย์เล่นจะโลเท่าไหร่ครับ
อ่ามันอันไหนครับ ใจโลไหนล่ะมันมีหลายมันมีหลายอันนะ
จะโลเปิดตลอดเหรออาจารย์
ใช่ใช่ใช่
จะโลโคบอะครับบุคคลที่สามอาจารย์เล่นเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวแป๊บ แป๊บนึง
ได้ไม่เป็นไร โดดตัวละอาจารย์หน้าอาจารย์มัมมี่
สองตัวแหละ
เอ้าหมด
เอ้าอะไรวะเนี่ย เฮ้ย
ขอโทษขอโทษ
ทันประตูได้ด้วย
ตัว
สวย
เดี๋ยวตัวเดียวอาจารย์
ตัวหนึ่ง สุดยอดไปแล้ ง
น่าจะรถครับทีเนี้ยนั่นแหละหน้ารถครับ
เรียบร้อยครับ
ทานแบกคนเดียวเลยฮะ
ไม่
We are number one.
เราก็ช่วยๆกันครับถ้าเกิดผมไม่มีเพื่อนผมก็ตายเหมือนกันครับ
คมเกิน
We're the best.
อะไรครับ อาจารย์ส้มเก่งมากครับ ขอบคุณครับ